เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถบ้านสวยๆราคาถูกๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ราคามอไซค์รถยังสวยอยู่เลย Honda City ครับปีศูนย์หกนะครับ ราคานี้สภาพนี้ครับ แทบจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ล้อแม็กสวยๆช่วงล่างแน่น ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดสะอ้านนะแต่เข็บ ซ้ายขวาเดิมบ้าง แอร์หนาวครับแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียว สีอาจจะมีตำหนิบ้างครับมีซีดบ้าง นะครับก็ตามรูปเลยนะครับแต่โดยรวมก็ยังโอเคไม่น่าเกลียดโดยรวมก็ยังเงางามด้านบนยังมีแลกเกอร์ด้านแดดเลียครับก็สีเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีซ่อมสีอะไรก็มาใหม่ ไว้ขับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบายครับรถราคาสุดคุ้ม ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสภาพดีราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ